วันที่ สี่ พฤษภาคม โอนเงินอีกจำนวน หนึ่งแสนราย เฉพาะธนาคารกรุงไทยเท่านั้น สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ยังคงเป็นที่ตั้งตารอคอยนะคะ แล้วก็ใกล้จะถึงเวลาจบโครงการแล้วนะคะสำหรับเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ที่จ่ายให้เดือนละ ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ซึ่งนายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่ากระทรวงการคลังจ่ายเงิน ห้าพัน บาทรอบแรก จากโครงการเราไม่ทิ้งกันให้กับประชาชนไปแล้วจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน และเหลือกระบวนการทบทวนสิทธิ์ ส่งข้อมูลเพิ่มเติมอีกประมาณ ห้า ล้านคน ซึ่งโครงการจะพยายามจ่ายเงินรอบแรกให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครบทั้งหมด หรือปิดโครงการในวันศุกร์ที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งก็เหลือเวลาอีกประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ ทุกคนก็จะได้รับเงินทั้งหมดทุกคน ก็จะได้รู้ว่าใครจะได้เงินบ้าง ส่วนคนที่ไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท ก็จะได้รับการช่วยเหลืออย่างอื่นแทนนะคะ ทั้งนี้นะคะสำหรับการรับเรื่องร้องเรียนก็ได้หารือกับนายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งที่ไม่เข้าข่ายได้รับเงิน ห้าพัน บาทด้วย แต่ได้รับความเดือดร้อนก็จะแบ่งแยกปัญหาแล้วก็ส่งมอบให้กับกระทรวงต่างๆ ที่มีการช่วยเหลือดูแลประชาชนอยู่แล้ว เช่นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือว่าพม.ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้หารือเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการโอนเงินนะคะในวันจันทร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จะจ่ายเงินให้อีกจำนวน หนึ่งแสนรายนะคะ เฉพาะธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ส่วนวันอังคารที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทุกธนาคารก็จะช่วยกันโอนเงินให้ครบ หนึ่งล้านราย และที่เหลือก็จะโอนภายในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ รวมแล้วก็ประมาณ สี่ ล้านคนนะคะ นายธนกรกล่าวค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ